สมุทัย มูลการของสังสารวัฏ เมื่อได้แสดงหนทางมรรคไปสู่การรู้แจ้งจิตต้น อันเป็นนิโรธ คือการดับสลายทุกข์ได้แล้ว หลวงปู่ได้กล่าวถึงมูลการของสังสารวัฏคือสมุทัย เพื่อให้ผู้เจริญภาวนาได้ตระหนัก โดยให้ปรวาทีตั้งเป็นปุจฉาว่า ท่านชี้มรรคฟังหลักแหลม ช่างต่อแต้มกว้างขวางสว่างไสว ยังอีกอย่างทางใจไม่หลุดสมุทัย ขอจงโปรดชี้ให้พิสดารเป็นการดี ข้อปุจฉาอ้างว่า ข้ออธิบายเรื่องมรรค อันเป็นการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงนิโรธ คือการดับทุกข์นั้น ชัดเจนในทุกแง่มุมแล้ว แต่ขอได้โปรดแสดงให้เห็นถึงสมุทัย อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นภายในใจด้วย หลวงปู่ได้มีคำวิสัชนาว่า ตอบว่าสมุทัยอาลัยรัก เพลินยิ่งนักนำภพใหม่ไม่หน่ายหนี ว่าอย่างต่ำกามคุณห้าเป็นราคี อย่างสูงชี้สมุทัยอาลัยฌาน ต่อข้อปุจฉาที่ขอให้แสดงถึงสมุทัยอันเป็นเหตุ ไม่ให้จิตได้ประจักษ์แจ้งจิตต้นนั้น หลวงปู่ได้กล่าวตอบดังนี้ สมุทัยคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ใจไม่สามารถรู้แจ้งธรรมเอกหรือจิตต้นได้นั้น เป็นเพราะใจยังเพลิดเพลินไปในธรรมคู่ ด้วยอำนาจแห่งตัณหา อันมีกามตัณหาเป็นเบื้องต้น และวิภวตัณหาเป็นเบื้องปลาย เบื้องต้น อันได้แก่กามคุณห้านั้น ก็คือความเพลิดเพลินยินดีในรูปรสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะ ที่ได้สัมผัสรับรู้ผ่านตา ลิ้น จมูก หู กายสัมผัส นี่คือสมุทัยในเบื้องต่ำ แต่สมุทัยที่ละเอียดและละได้ยาก แม้กระทั่งผู้เจริญภาวนาก็ยังยากที่จะละได้ ก็คือความอาลัยในฌาน ความอาลัยในฌานนี้ เป็นไปในบุคคลผู้ได้เจริญสมาธิภาวนา จนจิตปลอดพ้นจากบ่วง คือวัตถุกามจากภายนอก อันได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัสแล้ว แต่ยังมีความยินดีพอใจที่จิตได้สถิตอยู่ในองค์ฌานระดับใดระดับหนึ่ง ความพอใจอยู่กับอารมณ์อันเป็นองค์ฌานนี้ คือสมุทัยขั้นสูง ตามที่หลวงปู่กล่าว ตัณหาไม่ว่าจะเป็นกามตัณหา ภวตัณหา หรือวิภวตัณหา ไม่ว่าตัณหาอย่างหยาบคือกามตัณหา หรือตัณหาอย่างละเอียดคือวิภวตัณหา ต่างก็เป็นเหตุปัจจัยให้ใจไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ทั้งนั้น เพราะยังติดข้องอยู่ในธรรมคู่ จึงไม่สามารถรู้แจ้งธรรมเอกได้ หลวงปู่จึงกล่าวแสดงให้เห็นถึงสมุทัยว่า อย่างต่ำกามคุณห้าเป็นราคี อย่างสูงชี้สมุทัยอาลัยฌาน ตัณหาไม่ว่าหยาบหรือละเอียด ต่างก็เป็นเหตุปัจจัยไม่ให้รู้แจ้งในจิตต้นทั้งสิ้น ตัณหาขั้นหยาบหยาบคือ เพลิดเพลินพอใจในกามคุณนั้น คิดเห็นได้ไม่ยาก แต่ตัณหาขั้นละเอียด คือยินดีพอใจในฌาน หรือความอยากรู้แจ้งธรรมนั้น เป็นตัณหาที่คิดเห็นได้ยาก เพราะเป็นตัณหาที่ละเอียดจนยากที่จะคิดเห็นได้ แต่สามารถรู้เห็นได้ผ่านทางการเจริญสติภาวนา ที่หลวงปู่ต้องกล่าวถึงปัญหาที่ละเอียดนี้ เพราะนี่คืออุปสรรคสำคัญ ต่อบุคคลผู้เจริญภาวนาเพื่อความรู้แจ้ง ตัณหาอันได้แก่กามคุณทั้งห้านั้น เป็นไปในระดับศีลธรรม แต่ตัณหาคือความอาลัยในฌานนั้น เป็นไปในระดับปรมัตถธรรม การที่หลวงปู่ต้องกล่าวจำแนกแยกให้เห็นปัญหาทั้งระดับต่ำและระดับสูงนี้ ก็เพื่อให้ผู้เจริญภาวนาได้ตระหนักรู้ว่า บนหนทางสู่การทำพระนิพพานให้แจ้งนั้น ความยินดีพอใจอยู่ในอารมณ์อันเป็นองค์ฌานนั้น ก็นับเนื่องอยู่ในตัณหา ทั้งนี้เพราะความอาลัยในฌาน เป็นวิภวะตัณหา ซึ่งเป็นอาวรณธรรม อาวรณธรรม เป็นธรรมเครื่องหุ้มห่อจิตไว้ไม่ให้รู้แจ้งประจักษ์จิตต้นได้ เพื่อแสดงความหมายของสมุทัยที่ผู้เจริญภาวนา พึงตระหนักรู้ หลวงปู่จึงกล่าวแสดงสมุทัยเป็นเหตุขัดขวางจิตมิให้รู้แจ้งธรรมดังนี้ ถ้าจะจับตามวิถีมีในจิต ก็เรื่องคิดเพลินไปในสังขาร เพลินทั้งปวงเคยมาเสียช้านาน กลับเป็นการดีไปให้เจริญจิตไปในส่วนที่ผิด ก็เลยแตกกิ่งก้านฟุ้งซ่านใหญ่ เที่ยวเพลินไปในผิดไม่คิดเขิน สิ่งใดชอบอารมณ์ก็ชมเพลิน เพลินจนเกินลืมตัวไม่กลัวภัย เพลินดูโทษคนอื่นเดินด้วยชั่ว โทษของตัวไม่เห็นเป็นไฉน โทษคนอื่นเขามากสักเท่าไหร่ ไม่ทำให้เราตกนรกเลย โทษของเราเศร้าหมองไม่ต้องมาก ส่งวิบากไปตกนรกแสนสาหัส หมั่นดูโทษตนไว้ให้ใจเคย เว้นเสียซึ่งโทษนั้น คงได้เชยชมสุขพ้นทุกภัย เมื่อเห็นโทษตนชัดรีบตัดทิ้ง ทำอ้อยอิ่งคิดมากจากไม่ได้ เรื่องอยากมีไม่หยุดคือตัวสมุทัย เป็นโทษใหญ่กลัวจะไม่ดีนี้ก็แรง ดีแลไม่ดีนี้เป็นพิษของจิตนัก เหมือนไข้หนักถูกต้องของแสลง กำเริบโรคด้วยพิษ ผิดสำแดง ทำไม่แจ้งเพราะอยากดีนี้เป็นเดิม ความอยากดีมีมากมักลากจิต ให้เที่ยวคิดวุ่นไปจนใจเหิม สัพพชั่วมัวหมองก็ต้องเติม ผิดยิ่งเพิ่มร่ำไปไกลจากธรรม คำอธิบายขยายความเกี่ยวกับสมุทัยของหลวงปู่ง่ายๆตรงๆ เพราะประสงค์ให้ผู้เจริญภาวนาได้คิดนึกทบทวนความหมายภายในใจตน ประเด็นที่ท่านเสนอให้คิดทบทวนคือ การคิดเพลิดเพลินไปในการปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ให้มีความหมายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ให้มีคุณค่าเป็นบวกเป็นลบ เป็นถูกเป็นผิด เป็นดีเป็นชั่วต่างๆนานา โดยหลวงปู่กล่าวความหมายนี้ด้วยข้อความสั้นๆว่า คิดเพลินไปในสังขาร เพลินทั้งปวงเคยมาเสียช้านาน เมื่อเพลินไปในความคิดของตนแล้ว ก็นำเอาความคิดของตนไปกำหนดให้เป็นกฎเกณฑ์ ตัดสินผู้อื่นว่าผิดหรือถูก ชั่วหรือดี แล้วผู้ใดหรือสิ่งใดเป็นไปตามที่ตนเองคิดกำหนดหมายได้ ก็เพลิดเพลินชื่นชมไปกับผู้นั้น หรือสิ่งนั้นๆ แต่ถ้าผู้ใดหรือสิ่งใด ขัดแย้งกับข้อกำหนดที่ตนเองคิดหมายไว้ ก็ขัดเคืองจนกลายเป็นความขุ่นมัวภายในใจตนเอง ความเพลิดเพลินไปในความดีที่ตนเองคิดกำหนดไว้ และความขุ่นมัวคับแค้นกับความชั่ว เพราะไม่ต้องตามใจตน ล้วนเป็นสมุทัย อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งสิ้น ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า เที่ยวเพลินไปในผิดไม่คิดเขิน สิ่งใดชอบอารมณ์ก็ชมเพลิน เพลินจนลืมตัวไม่กลัวภัย เพลินดูโทษคนอื่นดื่นด้วยชั่ว โทษของตัวไม่เห็นเป็นไฉน โทษคนอื่นเขามากสักเท่าไหร่ ไม่ทำให้เราตกนรกเลย โทษของเราเศร้าหมองไม่ต้องมาก ส่งวิบากไปตกนรกแสนสาหัส กลับมาดูแลจิตใจตนเอง นี่คือกิจที่ผู้เจริญภาวนาพึงกระทำ เพื่อสำรวจตรวจสอบสภาวะธรรมภายในใจตน ให้รู้เห็นว่าธรรมใดเป็นโทษก็ให้ละในวงเล็บปหานะธรรมนั้นเสีย ผู้เจริญภาวนาย่อมรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมารมณ์ที่จิตเสพเสวยนั้นเป็นวัชระในวงเล็บโทษ หรืออนวัชระในวงเล็บไม่มีโทษ แล้วปหานธรรมที่เป็นวัชระและภาเวตัพพะในวงเล็บเพิ่มพูน ธรรมที่เป็นอนวัชระ เหมือนดังที่หลวงปู่ กล่าวว่า หมั่นดูโทษตนไว้ให้ใจเคย เว้นเสียซึ่งโทษนั้น คงได้เชยชมสุขพ้นทุกภัย เมื่อเห็นโทษตนชัดรีบตัดทิ้ง ทำอ้อยอิ่งคิดมากจากไม่ได้ ความอยากแม้กระทั่งอยากดี ก็ยังเป็นสมุทัยให้เกิดทุกข์ ดังนั้น ผู้เจริญภาวนา พึงตระหนักถึงประเด็นนี้ให้มาก เพราะอยากดีจึงกังวล กลัวว่าจะไม่ดี ความดีหรือไม่ดีนั้น เป็นธรรมคู่ที่ถูกคิดปรุงแต่งขึ้นภายในใจของผู้บำเพ็ญภาวนาเอง และสภาวะธรรมคู่นี้แล เป็นพิษต่อจิต และขัดขวางมิให้จิตรู้แจ้งธรรมเอก ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า อยากดีไม่หยุดคือตัวสมุทัย เป็นโทษใหญ่กลัวจะไม่ดีนี้ก็แรง ดีแลไม่ดีนี้เป็นพิษของจิตนัก เหมือนไข้หนักถูกต้องของแสลง กำเริบโรคด้วยพิษ ผิดสำแดง ทำไม่แจ้งเพราะอยากดีนี้เป็นเดิม ความอยากดีมีมากมักลากจิต ให้เที่ยวติดวุ่นไปจนใจเหิม สัพพชั่วมัวหมองก็ต้องเติม ผิดยิ่งเพิ่มร่ำไปไกลจากธรรม ความหมายของสมุทัยทั้งหมดที่กล่าวมานี้ หลวงปู่กล่าวเพื่อตักเตือนให้ผู้เจริญภาวนา ได้ตระหนักรู้ไว้ เพื่อปกป้องจิตไว้ไม่ให้ตกไปในความอยาก แม้ที่สุดแล้ว อยากดี อยากบรรลุธรรมก็ยังเป็นความอยาก คือตัณหาทั้งสิ้น เมื่อได้กล่าวแสดงความหมายของสมุทัยแล้ว หลวงปู่ ได้กล่าวชี้แจงแสดงเหตุผลว่า ทำไม ท่านจึงไม่ชี้แจงแสดงเรื่องสมุทัยไว้แต่เบื้องต้น โดยท่านได้กล่าวว่า ที่จริงชี้สมุทัยนี้ใจฉันคร้าม ฟังเนื้อความไปข้างนุ่งทางยุ่งยิ่ง เมื่อชี้มักฟังใจไม่ไหวติง ระงับนิ่งใจสงบจบกันที สาเหตุที่หลวงปู่ไม่กล่าวแสดงเรื่องสมุทัยไว้แต่ต้นนั้น เพราะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความคิด เพื่อสาวหาเหตุหาปัจจัยที่ก่อให้เกิดทุกข์ ความคิดนึกที่เหตุปัจจัยให้เกิดทุกข์นี้ แม้จะเป็นโยนิโสมนสิการ คือการคิดโดยอุบายอันแยบคาย แต่ก็ยังเป็นเพียงแค่การครุ่นคิดเท่านั้น หาใช่การเจริญกายคตาสติภาวนาไม่ เพราะเป็นเพียงแค่การเลียบเลียบเคียงเคียงอยู่ที่หน้าถ้ำ หาได้เข้าไปสู่ภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ไม่ เพราะฉะนั้นในลิขิตธรรมนี้จึงมุ่งชี้ไปที่มรรค คือการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้น คำชี้แจงของหลวงปู่นี้ มีความสำคัญต่อผู้เจริญภาวนาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสมาธิภาวนา หรือสติภาวนา เพราะหัวใจของการภาวนา คือการผละออกมาจากใจคิดมาสู่จิตรู้ มนสิการในวงเล็บใจคิด ไม่ว่าจะแยบคายและละเอียดอ่อนสักเพียงใด ก็ยังเป็นไปในกระแสของการคิดนึก ซึ่งสิ่งหรือสภาวะที่ถูกคิดถึงนั้น ยังเป็นภายนอกจิตรู้ทั้งสิ้น หัวใจของการภาวนาคือ การกลับมาสู่ความเป็นไปภายในจิตใจ และนี่คือเหตุว่าทำไมอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน จึงมีเพียงเบญจขันธ์เท่านั้น หาได้มีอารมณ์อื่นอันเป็นภายนอกจิตใจไม่ ขอผู้เจริญภาวนาทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นสมาธิภาวนา ในวงเล็บ ในวงเล็บสมถกรรมฐาน หรือสติภาวนา ในวงเล็บวิปัสสนากรรมฐาน ได้น้อมนำเอาโอวาทบทนี้ไปใคร่ครวญพิจารณา เพื่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่อการเจริญภาวนาของตัวท่านเองเถิด นิคมกถา ธรรมกถาว่าด้วยธรรมขันธ์ จบลงด้วยข้อความว่า อันนี้ชื่อว่า ขันธวิมุตสมังคีธรรมะ ประจำอยู่กับที่ไม่มีอาการไป ไม่มีอาการมา สภาวะธรรมที่เป็นจริงสิ่งเดียวเท่านั้น และไม่มีเรื่องจะแวะเวียน สิ้นเนื้อความเพียงเท่านี้ ขันธวิมุตสมังคีธรรม เป็นชื่อของลิขิตธรรมนี้ ชื่อนี้มีความหมายจำเพาะเจาะจง เพื่อสื่อถึงบุคคลผู้บำเพ็ญภาวนา เพื่อความรู้แจ้ง ความหมายของธรรมิกถา ทั้งหมดสามารถสรุปรวมความลงได้ในชื่ออันเป็นมคธภาษา ในวงเล็บบาลีนี้ ที่ประกอบขึ้นด้วยคำศัพท์สี่คำคือ ขันธะ บวกวิมุตติ บวกสมังคี บวกธรรมะ ขันธะ หมายถึงเบญจขันธ์ วิมุตติ หมายถึงสภาวะหลุดพ้นจากอุปทานในเบญจขันธ์ สมังคี หมายถึงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ธรรม หมายถึงสภาวะธรรมอันปรากฏเป็นธรรมารมณ์ รวมความหมายโดยพยัญชนะคือ สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกันเป็นธรรมารมณ์ แล้วทำให้หลุดพ้นจากอุปทานในเบญจขันธ์ ความหมายโดยอรรถคือ ธรรม อันเป็นเครื่องนำพาไปให้หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า เพื่อความกระจ่างชัดในใจของผู้เจริญภาวนา หลวงปู่จึงได้นิยามความหมายของคำว่าขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ ไว้สามประการคือ หนึ่ง ประจำอยู่กับที่ ไม่มีอาการไป ไม่มีอาการมา เป็นชื่อสื่อถึงสภาวะที่เป็นอสังขตธรรม ซึ่งอยู่ ซึ่งอยู่เหนือวิสัยที่จะรู้ได้ด้วยสุตมยปัญญา และจินตามยปัญญา แต่จะประจักษ์แจ้งได้ด้วยการภาวนามยปัญญาเท่านั้น ความเป็นอสังขตธรรมนี้ มีนัยยะสำคัญต่อบุคคลผู้เจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อใดที่ผู้เจริญสติภาวนาได้บำเพ็ญภาวนาให้เกิดมหาสติแล้ว ย่อมจะหยั่งรู้ได้ดีว่า ธรรมารมณ์ใดเป็นสภาวะธรรมที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ในวงเล็บสังคตธรรม ธรรมารมณ์นั้นย่อมมีอาการเกิดขึ้น แล้วมีอาการดับไป กล่าวคือมีอาการไปและมีอาการมา แต่ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ ที่หลวงปู่กล่าวถึงนี้ อยู่กับที่ไม่มีอาการไปและไม่มีอาการมา ทั้งนี้เป็นเพราะสภาวะธรรมดังกล่าวนี้ เป็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิต อันเป็นวิญญาณธาตุ ดังนั้นจึงมีสภาวะเป็นอสังขตธรรม สอง สภาวะธรรมที่เป็นจริงสิ่งเดียวเท่านั้น นี้คือสภาวะธรรมที่หลวงปู่ได้กล่าวมาแล้ว โดยชื่อเรียกว่าธรรมเอก และจิตต้น และนี่คืออริยสัจธรรม เพียงหนึ่งเดียว ที่ทำให้ผู้รู้เป็นอริยบุคคล สาม ไม่มีเรื่องจะแวะเวียน ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะนี้ ไม่มีคุณลักษณะและธรรมลักษณะ ที่จะพรรณนาด้วยถ้อยคำ เพราะมีสภาวะเป็นสุญญตาธรรม ที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน สิ้นเนื้อความเพียงเท่านี้ นี่เป็นถ้อยคำกล่าวจบลิขิตธรรมที่ชื่อว่า ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ พร้อมทั้งคำกล่าวเตือนว่า ผิดหรือถูก จงใช้ปัญญาตรองดูให้รู้เถิด การใช้ปัญญาเป็นวิสัยของวิญญูชน ที่จะพึงพิสูจน์ทราบความหมายของข้อความที่หลวงปู่กล่าวไว้ ความหมายของขันธวิมุตติสมังคีธรรมะนี้ เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญภาวนา จนเกิดญาณหยั่งรู้ในเบญจขันธ์ แล้วนำความรู้นั้นมาแสดงให้ปรากฏ ผ่านถ้อยคำที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นจนจบลงเพียงเท่านี้ พระภูริทัตโต ในวงเล็บหมั่น วัดสะประทุมวันเป็นผู้แต่ง พระภูริทัตโต เป็นนามฉายาของหลวงปู่ที่ได้รับมาจากพระอุปัชฌาย์ตามข้อกำหนดของการขออุปสมบท ที่กุลบุตรผู้เป็นอุปสัมปทาเปกขะ จะต้องมีชื่อเป็นมคธภาษา เพื่อใช้เรียกหาในการสวดยติจตุตถกรรมคำในวงเล็บว่าหมั่น เป็นชื่อของหลวงปู่ตามสำเนียงเรียกภาษาไทยอีสาน เป็นชื่อของหลวงปู่ตามเดี๋ยวนะ คำในวงเล็บว่าหมั่น เป็นชื่อของหลวงปู่ตามสำเนียงเรียกภาษาไทยอีสาน ซึ่งมีความหมายตรงกับคำว่ามั่นตามสำเนียงภาษาไทยกลาง วัดสะประทุมวันคือวัดประทุมวนาราม เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ที่หลวงปู่ได้เคยพักอาศัยจำพรรษาและได้รจนาลิขิตธรรมนี้ขึ้นมา นี่เป็นบทลิขิตธรรมของหลวงปู่เพียงชิ้นเดียว ที่สมบูรณ์ที่สุด ทั้งในเชิงรูปแบบ และเชิงเนื้อหา ในเชิงรูปแบบนั้นมีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์ตามจารีตประเพณีของการรจนาธรรมกถา เพื่อประกาศพระสัทธรรมของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวคือลิขิตธรรมนี้ประกอบด้วย หนึ่ง ปณามกถา คือคำกล่าวนอบน้อมต่อพระบรมศาสดา และคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัย สอง อารัมภกถา คือคำกล่าวปรารภให้รู้ว่าลิขิตธรรมบทนี้ถูกรจนาขึ้นมาด้วยมูลเหตุใดและเพื่อคุณประโยชน์ต่อใคร สาม ธรรมกถา คือกถาว่าด้วยการเจริญสติภาวนาอันเป็นไปในเบญจขันธ์เพื่อประจักษ์แจ้งสภาวะธรรมที่หลวงปู่ท่านเรียกชื่อว่าขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ สี่ นิคมกถา คือบทสรุปสุดท้ายพร้อมทั้งลงนามผู้รจนาและสถานที่อาศัยในการรจนางานชิ้นนี้ขึ้นมา ในเชิงเนื้อหานั้นสามารถกล่าวได้ว่านี่คือลิขิตธรรมที่ว่าด้วยการเจริญสติภาวนาที่บริสุทธิ์งดงามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เบื้องต้นได้แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติ เบื้องต้นได้แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติซึ่งผู้เจริญภาวนาพึงบ่มเพาะให้เกิดมีในตนเพื่อจะได้เป็นพละและอินทรีย์ในการประกอบกิจคือการภาวนา ท่ามกลางได้แสดงขั้นตอนและแง่มุมต่างๆของการเจริญสติภาวนา ที่บุคคลผู้เจริญภาวนาได้พบเจอ และ ก้าวผ่านไปสู่การได้ประจักษ์แจ้งสภาวะธรรม ที่ชื่อว่าขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ และในที่สุด ได้แสดงให้เห็นถึงอริยผล อันพึงปรากฏขึ้นในใจของผู้เจริญภาวนา นี่คือลิขิตธรรมของหลวงปู่ ผู้รู้แจ้งเห็นจริงในอริยธรรม ที่พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ดีแล้ว ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ คือสโลกธรรมในภาคไทยที่ไพเราะงดงาม ทั้งโดยพยัญชนะและโดยอรรถ นับเป็นมรดกธรรม ที่พระผู้เป็นพ่อ พระผู้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้มอบไว้ให้พุทธศาสนิกชนชาวไทย ขอให้ลิขิตธรรมที่ชื่อว่า ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะนี้ ได้เป็นเครื่องชี้นำหนทาง ให้ผู้เจริญภาวนา ได้ดำเนินไปบนหนทาง สู่ความรู้แจ้งเทิน